พี่น้องนี่ครับ คุณนะครับ คันเบ็ดโกงเลย เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้จมเลยพี่น้องนี่ นะฮะ ที่อยู่บ่แค่นั้นแหละพี่น้อง โอ้เบ็ดเก่านุ่งจักร นี่ครับ โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้อง โผล่มาแล้วพี่น้องใส่โล อู้ โลกว่าเลยพี่น้องนี่ โอ้ยเบ็ดหลุดพี่น้อง เอ้ยเกือบลงสาแล้ว นี่พี่น้อง อู้ เบ็ดหลุดพอดี สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ FC นะพี่น้องนะว่าเพื่อนๆหลายคนนี่ก็อยากเห็นหนุ่มจักรพลัดถิ่นปีนี้ยังบ่ทันใส่เบ็ดเต็มที่แล้วนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เลยพาพี่น้องมาตามคำเรียกร้องพี่น้องนี่ครับ กับเบ็ดเก่าแล้วพี่น้องนี่ฮะถ้าปีที่แล้วพี่น้อง สนิมก็ขึ้นแล้วล่ะพี่น้องจักจะเอาอยู่บ่เอาอยู่นะพี่น้องเนาะเมตร50เซนพี่น้องเบ็ด ก็มาลุ้นกันพี่น้องไม้ก็ไม้ห้วยนะพี่น้องเนาะที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นจะมาใส่นี่เราก็ได้เบ็ดน้อย มาเสริมอีกมัน20หลังพี่น้อง เบ็ดนี่ประมาณ30หลังนะพี่น้องนะ สำหรับเหยื่อในมื้อนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นจะใส่นี่ครับพี่น้อง ไอ้ ปิงบกหรือแมงเลียนหมานี่พี่น้องนะฮะจะลองมาใส่เบิ่งนะพี่น้องเนาะช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่จะเป็นจังไดจะมาน้องมันเดี๋ยวไปรุ่นไปเบิ่งไปเฮ็ดไป ใส่เบ็ดน้ำกันพี่น้องไปครับผม ครับผม แมงเลียนหมาเนาะพี่น้องเนาะอู้ ลืมเอาถุงมือมาพี่น้องอุตส่าห์ซื้อถุงมือมาไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ ไอ้นี่ด้วยเพราะมันเป็นเมือกพี่น้องใส่ถุงเดี๋ยวนุ่มจากลาทิน จะได้แค่ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาออกมา การใส่ผักมาเป็นเลย แต่พี่น้องเนี่ยมันโตงเสียพี่น้อง แล้วแต่เขาจะใส่นะพี่น้องเด้อ เขาจะเกี่ยวตามโตนี่เล็กก็ได้พี่น้องหรือว่าเขาจะเกี่ยวแบบครึ่งตัวเล็กก็ได้แต่นุ่มจากลาพัทินใส่แค่ไหนพี่น้องนี่เกี่ยวแค่นี้แหละครับ นี่ครับไปครับผม ไม้ริมห้วยอะพี่น้อง สันไหนพี่น้อง นะครับพี่น้องหนุ่มจักรพลัดถิ่นจะใส่ลักษณะนี้พี่น้องเด้อ ใส่ให้เหยื่อก็ถือว่าบ่จมแล้วก็บ่ลอยเกินไปนะพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง ใส่แค่นี้พอเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม ครับผมนี่ครับ จะเป็นไม้ห้วยนะพี่น้องนะ นี่ครับที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นใส่ไว้พี่น้อง อันนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นที่ลอยๆจากน้อยเด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตามป่าตามริม คลองไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ ที่หนุ่มจักรใส่มาพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มจักรพลัดถิ่นก็ จะใส่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะนี่ทางโค้งพอดีพี่น้องไปครับผม ครับผมใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง หอกยาก นี่พี่น้อง กิ่งบกเรือ เหยื่อแมงลิ้นหมาเฮาพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดเกี่ยวเฮาเกี่ยวง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดเครื่องโตก็ได้ นี่ครับพี่น้องเกี่ยวซี่ก็ได้พี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง นี่ก็เหลืออยู่สองลังพี่น้องนะ เดี๋ยวหนุ่มจักรพลัดถิ่นจะใส่ไปให้เรื่อยๆนะพี่น้องนะใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวก็ไปใส่เบ็ดน้อยอีกไว้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะพี่น้องเพราะว่าตอนเช้าต้องมายามพี่น้องเพราะว่าตอนกลางคืนนี่คงไม่ได้มายาม รอลุ้นกันตอนเช้าครับผมไปครับหากลับกินข้าวกินน้ำนะครับ มาครับพี่น้องมากินข้าวครับพี่ครับนี่ ปิ้งไก่ ส้มตำ กินแล้วค่อยไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องนะ ครับผมเดี๋ยวไปใส่กินเสร็จเราไปใส่เบ็ดกันครับไปครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผม กับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยนะพี่น้องเนาะสำหรับเช้านี้เฮากับพาพี่น้องมาหายามรอบเอ้ยไม่ใช่พี่น้องมาพี่น้องมายามเบ็ด ใส่เบ็ดนะพี่น้องใส่เบ็ดในวันแลงวันนี่ไปเบิ่งว่ามื้อนี้จะมาหรือบ่มาพี่น้องกับเหยื่อ ไอ้ทากลิ้นหมาพี่น้องหรือว่าปิงบกนะพี่น้องไปครับไปลุ้นแบบไม้ห้วยนะพี่น้องไปครับผม นี่ครับเป็นไม้ห้วยนะพี่น้อง ใส่ไว้ฝั่งนี้พี่น้องแล้วฝั่งนี้ก็ใส่ไว้ประมาณ10กว่าลังแล้วพี่น้อง เบ็ดน้อยอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งเป็นเบ็ดใหญ่ เสียเป็นจั่งใดเนี่ย คือเงียบแท้ โอ้มีฮอยดึงอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า เป็นจั่งซี้ หลังแรกนะพี่น้องเนาะ โอ้ยฮอยดึงพี่น้อง บ่อยู่ซ้ำ เอาเก็บครับพี่น้อง หลังแรก ฟาวนะฮะพี่น้องดึงเกี่ยวกับหญ้า ไปครับผมยามต่อครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังที่สองกันพี่น้อง ไม้ก็หกหกพี่น้องเอ้ย อยู่หนึ่งเงียบแท้ โอ้หลังที่สองก็ เงียบพี่น้อง ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอ้เหงื่อร้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย อึ๊บ เหงื่อร้อนดีแท้พี่น้อง ไปครับผมยามต่อครับไปพี่น้องยามต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้สี่ห้าหลังแล้วพี่น้องเอ้ย เหงื่อร้อนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สู้เหงื่อปูได้บ่น้อนี่ เป็นได้หลังนี้ โอ้พี่น้องโอ้ โอ้พี่น้องเบิ่งหลังนี้พี่น้อง คุณนะครับอยู่ครับพี่น้องนะครับ คุณนะครับ คันเบ็ดโกงเด้อ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง โอ้เสียดายแท้ โอ้หลุดพี่น้องคุณนะครับ เอ้า ปลา นี่ไงพี่น้องนี่ โอ้ปลาเนื้ออ่อนมากินพี่น้อง ตัว โดนปลาใหญ่มากินอีกรอบนึงพี่น้องเหลือแต่หัว โอ้ เสียดายเถอะว่าคุณนะครับพี่น้อง โอ้ปลาค่อใหญ่มากินต่อพี่น้องนะครับ เบ็ดโกงคัก โอ้ ดึงมาหมดพี่เลยไหมหลุดซ้ำ จากยูพี่ได้พี่น้อง โอ้เสียดาย โอ้ คัก เอาบ่อยู่พี่น้องเบ็ดเก่าพี่น้อง ใส่ต้องใส่เบ็ดใหม่แล้วแหละ เอาเก็บครับผมพี่น้องยามต่อครับ โอ้จะมีแต้มพี่น้องเบิ้งบ่พี่น้องนี่ แต้มแรกยังทันมาเลย เมื่อกี้ ปลาเนื้ออ่อนกินเบ็ดแล้วปลาค่อใส่ปลาค่อใหญ่มากินต่อพี่น้อง หญ้ามุนเอเล่เลยไหม โอ้หลังนี้ ก็ทรงเงียบพี่น้อง เบิ่งอีกหลังนึง โอ้หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง ผมเก็บครับ อุ้ย โอ้พี่น้อง เบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้จมเลยพี่น้องนี่ นะฮะ จะอยู่บ่แค่นั้นแหละพี่น้อง โอ้เบ็ดเก่าหนุ่มจักรรัต นี่ครับ อยู่บ่ โอ้ยันบ่อยู่นี่ เงียบแท้ โอ้บ่อยู่พี่น้อง โอ้ นะครับเฮ้ยดึงอะพี่น้อง โอ้บ่อยู่อีหลีแม่พี่น้องเบ็ด โอ้เสียดายเถอะ สองสามหลังแล้วพี่น้อง นี่ โอ้เบ็ดจนงอ โอ้เสียดายเอาบ่อยู่พี่น้อง โอ้เสียดายวันนี้พี่น้องนี่ <laughs> ไปครับผมยามต่อครับ รุ่นต่อ ไปครับพี่น้อง ยามต่อครับ โอ้ ยามมุนเอเล่ว่าติดเลยพี่น้องเลยเสียดาย อันนี้ก็เงียบพี่น้อง อยู่บ่โอ้ เอาใส่ถิ่มไว้ ค่อยมากลับมากินค่อยมากลับมาเก็บแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นไงเนาะคือเงียบแท้ มาหรือไม่ โอ้นะครับ นกเป็ดน้ำพี่น้อง มาเป็นดูเป็นฝูงเลยพี่น้องน้องนี่ เลยครับผม โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เฮ้ยแต้มนี่ใครนี่ เอา แต้มนี่มีรุ่นพี่น้อง อะไรนะ โอ้ปลาค่อพี่น้อง เอา นี่ครับพี่น้อง แต้มแรก เอา โอ้ใส่ <laughs> โอ้เอาตัวแต้มแรกครับ ลืมใส่ถุงมือมาอีกแล้ว พี่น้องแต้มแรกพี่น้องเอ้ย ใส่แว่น <laughs> นึกจะบ่ได้แต้ม ไปพี่น้อง ไปพี่น้อง ยามต่อพี่น้อง สิมีแต้มอีกบ่ โอ้ย เซ็งหลาย ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง อันนี้คืออยู่ซื่อๆ พี่น้อง อืด เงียบแท้ ใส่เบิดปลาค่อใหญ่นี่ ดึงอีกบ่ โอ้ หล่อนเนี่ยเราพี่น้องเอ้ย นี่ฮอยดึง เบ็ดนี่เป็นเบ็ดเก่าเด้อพี่น้องนะ หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่น ลองใส่เบิ่ง เก็บครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ย ปลาค่อน้อยตัวเดียวยังทันได้อีกเลยพี่น้อง เบ็ดคันนี้ ไว้ดึงกันพี่น้องนะครับ ลากดิพี่น้อง อยู่บ่ นะครับ ไว้ดึง โอ้ บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง <laughs> โอ้ บ่อยู่เลยพี่น้อง หลายหลังแล้วนี่ ไปเก็บครับ พี่น้อง โอ้ย มุดป่าต่อพี่น้อง เป็นไพน้ำ จักแม่นแม่นบ่แม่นพี่น้อง จักปลาติดบ่ติด จะเป็นไพน้ำ จั่งใด ลุ้นเบิ่งหลังอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ ว่างเปล่าพี่น้องเอ้ย มันไพน้ำอย่างน้อยขึ้นเต็มเลย ไปครับผม เก็บครับ โอ้ พี่น้อง หลังนี้ก็มีฮอยดึงแล้วพี่น้อง แต่คงจะบ่อยู่แล้วพี่น้อง เห็นเงียบเลย อยู่บ่ นี่ขาวๆ นี่แม่นบ่ นี่พี่น้อง พุ้นนะครับ ฮอยดึงอะพี่น้อง แต่นี่ขาวๆ นี่มันคือหยังนะพี่น้องนี่ โอ้ <laughs> ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ <laughs> แต้มสองครับ ไปพี่น้อง ตามต่อ อุ้ยพี่น้อง หลังนี้คือหมูกระเยงสิพี่น้อง อยู่ให้นุ่มตกกระพัดเพลงมาเนี่ย เอาอีกแล้ว หมูกอีกแล้ว อุ้ย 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 นี่พี่น้อง นี่ครับ มาแล้วพี่น้อง เบิ่งเบ็ดพี่น้อง คันเบ็ด พุ้นนะ พุ้นนะ อยู่บ่เนี่ย อยู่บ่ เฮ้ย ยังฮอยดึงอยู่ดิ นี่ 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 ปลายัง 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 อู้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เบิ่งครับ เดี๋ยว โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้อง เอามาแล้วพี่น้องใส่โล อู้ เดี๋ยวไปขึ้นด้านบนด้วยพี่น้องเด้อ อู้ เดี๋ยวถ่ายกันพี่น้อง อ้าวพี่น้อง มาแล้วใส่โลพี่น้องโอ้หลังจากที่หลุดมาหลาย หลังพี่น้อง นะครับพี่น้อง โอ้โลกว่าแล้วพี่น้องนี่ อุ้ย อุ้ยเบ็ดหลุดพี่น้อง เอ้ยเกือบลงสาแล้ว นี่พี่น้อง อู้ เบ็ดหลุดพอดี อู้บ่ได้ ใส่ถุงก่อนพี่น้อง ถ้าบ่ได้ใส่ถุงนี่ โอ้ ตายเกือบเต้นลงสระเกือบเต้นลงห้วยโอ้ยหัวเตะอวด คักเถอะวะ เอา ใส่โลเราก็มาพี่น้อง โอ้หน่อยเดียวลงสาลงสาง ลงห้วยโอ้ยตื่นเต้นว่าผิดบ่ถูก โอ้ขาดมาหลายหลัง เอา ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว แจ๋วเยี่ยมครับพี่น้อง พี่น้องโอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น แต้มแรกใส่โลเข้ามาแล้วพี่น้อง นะครับ หยาบมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยเกือบ ได้คุบลงสระลงห้วย มาหลังนี้เป็นไง โอ้หลังนี้ก็ คอยลากคอยดึงกันนะพี่น้องนะพี่น้อง นะครับ โอ้ยเหี่ยหล่อนเลยพี่น้องเลย หน้าไม้งามๆพี่น้องที่นี่ ปลาเนี่ยครับ ที่นมจากเราสัตว์ทินมาใส่รอบก็ใส่เบ็ดก็เคยได้ปลาค่อใหญ่อยู่เนี่ยพี่น้อง เก็บครับผม ครับผมยามต่อครับฝั่งนี้เหลืออยู่มัน เมื่อกี้หลังเลยพี่น้อง ห้วยนี่มีแต่ปลาค่อใหญ่นะพี่น้องเด้อ หนุ่มจากลาพัดทินมาใส่แล้วก็ลงคลิปไปแฟนคลับเพิ่นก็มาเห็น เพิ่นก็มาใส่กันเด้อพี่น้องครับ <laughs> แนะนำแฟนคลับเพิ่นมาใส่นะครับ นะฮะให้เบ็ดเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นกู้ไปบ่เบิด <laughs> เห็นอยู่หลายหลังดูพี่น้องต้องเป็นเบ็ดน้อยพี่น้องเนี่ย <laughs> นะครับแบ่งกันหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม โอ้บรรยากาศยามเช้านี่งามคักพี่น้องเอ้ย ตัว น้ำหมอกลงไหลพี่น้อง <laughs> เปียกเบิดเลยพี่น้อง เปียกน้ำหมอก ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวอากาศก็เย็นๆพี่น้อง ยังไงเนี่ย ไม้นี่ดิ โอ้ฮอยตีเบ็ดสะบัดเลยนี่พี่น้อง อ่ะเบื้องหลังสุดท้าย โอ้หลังสุดท้ายกันส่งเงียบพี่น้อง นะฮะในปลาเนี่ยพี่น้องฟังคุณที่ได้ปลาค่อใหญ่ เนาะ โอ้ฮอยดึงซื่อพี่น้องเลย บ่ติดครับ เก็บครับ นี่พี่น้อง ฮอยเบ็ดเก่าขึ้นมาใส่พี่น้อง เบ็ดดวงใหญ่ด้วยพี่น้องดูว่าคันเบ็ดน้อยอะไร <laughs> โอ้ย เนี่ยร่อนแล้วพี่น้องเลย พวกปลาหน่อยปลาเสียมหน่อยมันมากิน นะครับผม ไปครับพี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่บ้างพี่น้อง <laughs> ฟังนี่จะเป็นเบ็ดน้อยพี่น้องเนี่ยครับ <laughs> เบ็ดของพี่เคยเพิ่นเหลือเลยมาใส่ ยังไง โอ้ห้อยดึงกันพี่น้องเลย ดึงแต่ว่าไม่ติด โอ้ย นี่ครับเหยื่อหล่อนแล้วพี่น้องเลย นี่ครับหมายหน้าไฟ <laughs> เมื่อกี้พยายามฟังนี่แหละครับพี่น้อง ได้มา3แต้มแล้วพี่น้องครับ ปลาแตกเลยพี่น้องโอ้ดูไปลายหลังฟังคุณ ไปครับไปลุ้นฟังนี่ครับ ไม่มี เหยื่อหล่อนครับ โอ้เนี่ยหล่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เบ็ดเอาบ่อยู่พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ เบ็ดน้อย เอามาลองใส่เบิ่งซื่อ <laughs> อ่ะเก็บไว้ ไป ยามต่อ <laughs> ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ตัวเริ่มเลยพี่น้องนะครับเห็นไหมครับ <laughs> โอ้นี่ฮะ ปลาเข็งใหญ่ <laughs> อ่ะแต้มที่4ครับ โอ้ มาแล้วแต้มที่4เข็งใหญ่ มาแล้วพี่น้องแต้มหนึ่งพี่น้อง นะครับปลายังไง ปลาเสียมเหรอ โอ้ปลาเสียมเลยพี่น้องนี่ครับ เอามาแล้วครับแต้มที่เท่าไหร่แต้มที่5ครับผมเอาเก็บครับ ขาที่กลางตั้งกล้องพี่น้องเบิ้งปลาหลุดไปเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ คักหลาย ปลาเสียมหรือปลาเนื้ออ่อนหลายพี่น้องมาเล่นเนี่ยพี่น้องนะครับโอ้ ขาที่ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ้ง <laughs> หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย อดซ้ำแต้มที่5ไปว่าเป็นยังครับพี่น้อง ยามต่อครับเลยหลังสุดท้ายแล้วครับไปครับ ครับผมสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ว่าส่วนประสบความสำเร็จอยู่พี่น้อง <laughs> ว่าได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องหรือว่าได้ปลาเคาะใส่โลไปตัวนึงปลาเคาะน้อยแล้วก็ปลาเสียมแล้วก็ปลาเข็งพี่น้องตอนนี้แต้มนึงก็หลุดไปพี่น้อง ตอนที่เหลือก็ถือว่าหลุดไปหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าเห็นห้อยดึงนี่แบบปลาลาบเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายเพราะว่าเป็นเบ็ดเก่าเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นสนิมแน่บ่เงี้ยง ก็ถือว่าพลาดไปพี่น้องเดี๋ยวรอบหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะลองเอาเหยื่อปูน้อยที่เคยมาใส่พี่น้อง มาใส่เบิ่งพี่น้องเพราะว่าใส่เหยื่อหอยทาก ไอ้แมงเลียนหมานี่มันก็ดีแต่ว่าปลาน้อยมันจะกวนพี่น้องพวกปลาเสียมหรือปลาพวกปลาเค็งพวกเนี่ยมันจะมากวนพี่น้องจะมากินก่อน เราปลาน้อยก็หลายอยู่ในห้วยนี่พี่น้องมัน <laughs> ก็เลยมากวนเหยื่อบ่ถึงปลาคอใหญ่ครับผมเดี๋ยวแก้มือเป็นรอบหน้าจะเอาเหยื่อปูน้อยมาลองใส่พี่น้องเบิ่งนะครับผมกะ นานๆนานๆจะมาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวพี่น้องไอ้ FC จะคิดถึงกันทุกคนนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมรอเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินทางใดก็รอติดตามรับชมครับผม ได้ต้มปลาเคาะใหญ่ไปต้มไปตัวหนึ่งพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาแล้วครับผม สวัสดีครับ ประมาณครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ผลงานไซส์โลของเราพี่น้อง ครับ หนึ่งแต้มใหญ่ ครับ <laughs> ต้มพี่น้อง ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง โอเคครับ